เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่สองของวันนี้เราจะไปคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุริยะใสกตศิลา คณบดีวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิต ประเด็นที่อาจารย์ให้ไว้ว่าจะคุยกับพวกเราวันนี้เนี่ย นั่นก็คือเรื่องของดีลลับนายกเจรจาไทยสหรัฐ ใครได้ใครเสียก็คือดีลลับของที่นายกพูดมาผ่านสื่อ นะครับเมื่อวันสองวันนี้ นายกบอกว่าการที่ไทยจะเจรจาเรื่องของภาษีนำเข้า กับสหรัฐเนี่ยมีดีลลับอยู่หลายคนก็บอกดีลลับอะไรอะไรคือดีลลับ มีจริงหรือเปล่าเอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังแง่มุมมองความคิดของท่านอาจารย์สุริยะใสกันสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับคุณสุปันครับท่านผู้ชมผู้ฟังสวัสดีตอนบ่ายนะครับ
ครับอาจารย์ครับดีลลับนี่ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นคำฮิตในสังคมไทยมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองอะไรนี่ก็อึกอักก็ดีลับดีลับกันหมดเลยจนผมเองเป็นสื่อเนี่ยจะพูดดีลับเนี่ยต้องระวังเลยว่าตกลงเราเราออกเสียงถูกหรือเปล่าอาจารย์
<laughs> จริงๆไอ้ไอ้ดีลลับเนี่ยมันไม่น่าจะเป็น วาทกรรมที่ มีที่มีทาง หรือพูดกันจนเป็นเรื่องปกติไปโดยเฉพาะในสังคมระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งต้องการความเปิดเผยโปร่งใสตรงไปตรงมาเป็นหลักครับนี่คือหลักการประชาธิปไตยแต่ว่า
ฮะ
บ้านเราดีลลับเนี่ยมันกลายเป็นวาระทางการเมืองที่มันดู มีมาตลอดนะโดยเฉพาะช่วงหลังก็จะได้ยินกันบ่อยใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
ดีลลับคุณทักษิณกลับบ้านดีลลับตั้งรัฐบาล ข้ามขั้ว
ครับ
ดีลลับล่าสุดก็นายกแพทองธารนะครับท่านพูดใน รายการโอกาสประเทศไทยใช่ไหมเป็นรายการ
ฮะ ครับ
เอ่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
ในตอนหนึ่งใช่ครับ มีการพูดถึงในตอนหนึ่งนะครับในการจัดรายการว่าเรื่องเจรจา ภาษีกับ ทำเนียบขาวเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจรัฐบาลทำงานตลอดเวลามีการ
ครับ
ให้ทีมงานคุยกับทางทีมงานของทำเนียบขาว
อืม
แล้วก็ใช้คำว่ามีดีลลับอยู่
ครับ
นะครับมีดีลลับอยู่ซึ่งเวลาท่านพูดคำนี้ผมไม่แน่ใจว่าตอน นายกพูดเนี่ยอ่านจอแล้วก็แล้วก็ป้อนข้อความขึ้นจอ
อืม
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็ทำกันทั่วไปเนี่ยนะ
อ่าครับ
เวลาเวลาเวลาผู้นำพูดเนี่ยมันจะมีจอทีวีอยู่ข้างหน้านะคุณสุบัติ
ฮะจอมอนิเตอร์อยู่ข้างหน้าทีมงานก็จะคีย์ข้อมูลขึ้นมา
และ ใช่ มอนิเตอร์ คีย์ข้อมูลไปผมคิดว่า
ครับ
คำนี้ท่านคิดเองหรือทีมงานคิดนะ
อืม
นะแต่ถ้าทีมงานคิดเนี่ยถ้าผมเป็นนายกผมเป็นคำนี้ผมจะขีดทิ้งทันที
อ่าครับ
และผมก็ต้องต่อว่าทีมงานว่าใช้คำนี้เนี่ยกับคนเป็นผู้นำเนี่ย เขาไม่ทำกันนะครับถ้าผู้นำเป็นพ่อค้า
ฮะ
แล้วเรื่องที่เจรจาเนี่ยเป็นเรื่องธุรกิจเป็นบริษัทเอกชนเขาคุยกันเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ
ครับ
เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาก็ต้องเขาก็ต้อง รักษาความลับเขาก็ต้อง
อ่า
พูดให้น้อยที่สุดพูดมากไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคู่แข่งเดี๋ยว
ครับ
วงแตกใช่ไหมครับมันจะทำลายบรรยากาศบรรยากาศการพูดคุยอันนี้เข้าใจกันได้
ครับ อืม
แต่นี่เป็นเรื่องระหว่าง ผู้นำประเทศกับอีกประเทศหนึ่งพูดง่ายๆคือเป็นเรื่องของตัวแทน
ครับ
คนไทยตัวแทนของประเทศเนี่ยไปคุยเนี่ย
อืมครับ
เวลาใช้คำนี้มันจึงมีคำถามทันทีว่ามันควรจะอธิบายให้ชัดว่า ดีลลับมันคืออะไร
ครับ
แต่นี่คำอธิบายในรายการมันไม่มีคำเนี่ย
อืม
นะครับ พอไม่มีคำนี้มันก็ถูกตั้งคำถามแหละว่าเอ๊ะ มันเหมาะสมหรือเปล่าแล้วเรื่องที่คุยกันในดีลลับเนี่ยมันเรื่องอะไรบ้าง
อืม
ทำไมมันพูดไม่ได้ถ้ามันเป็นผลประโยชน์ประชาชน
ครับอืม
หรือถ้าพูดได้เนี่ยมันก็ควรจะพูดได้ กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ถึงจะไม่กระทบกับการเจรจานี่มันมัน คือคนเป็นผู้นำเนี่ยการ
ใช้คำนี้มันมีนัยยะ
มันมีนัยยะมารยาทในการเจรจาความบ้านความเมืองเนี่ยแน่นอนต้องระมัดระวัง
อืม ครับ
ผมไม่ได้หมายว่าไปคุยอะไรแต่พูดให้ประชาชนให้ ให้ประเทศอื่นได้ยินแบบ หมดโจะเหมือนนั่งอยู่ในห้องประชุมในโต๊ะประชุมมันไม่ขนาดนั้นน่ะเพียงแต่ว่า
อืม ครับ
มันต้องมีขอบเขตเหมือนกันว่าอะไรที่มันเป็นความลับแล้วก็อะไรที่มันสามารถ ชี้แจงทำให้เกิดความโปร่งใสกับประชาชนในฐานะเจ้าของประเทศได้
อืม
ผมว่ามันต้อง balance ต้องต้องต้องระมัดระวังคำนี้มากทีเดียวนะครับครับ
ครับ ดีลลับนี่พอหลายคนฟังก็เอ๊ะมันมีอะไรต้องอำพรางอยู่หรือเปล่าความจริงที่ต้องอำพราง หรือข้อเท็จจริงที่มันซ่อนเร้นอยู่แล้วในดีลลับนี้เนี่ยเราจะต้องแลกกับอะไรเหมือนที่อาจารย์สุริยะใสว่านะ เราต้องแลกกับอะไรประเทศชาติเราจะเสียอะไรหรือเปล่าและยิ่งตอนนี้เนี่ย กระแสเรื่องที่อาจารย์เคยพูดไว้เนี่ยมันเริ่มแรงขึ้นนะอาจารย์ที่เราเคยกันถึงเรื่องนี้ว่าสหรัฐอเมริกาจะเจรจาต่อรองอะไรกับเราเป็นแค่เรื่องการค้าหรือเปล่าหลายคนบอกไม่น่าจะใช่อะตอนนี้นักวิชาการหลายคนก็ออกมาบอก
ครับ
อาจจะต้องพูดถึงเรื่องของ
อืม
อ่าเรื่องของการเมือง นะครับพูดถึงเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยหรือเปล่าตอนนี้นักวิชาการเริ่มออกมาตั้งคำถามหรือให้ข้อมูลแนวนี้กันเยอะเลยฮะอาจารย์
อืม อืม ก็ มันมีเคสนี้ด้วยนะคุณสุปัน
ครับ
นอกเหนือจากที่เราตั้งสมมติฐานกันมาตั้งแต่
สองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับ
เดือนที่แล้วตั้งแต่ทรัมป์เอ่อตั้งแต่ทรัมป์เขาประกาศขึ้นภาษีนำเข้า
อ่า
เอ่อทั่วทั่วโลกเนี่ยนะครับของเราโดน
อ่า
สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เว้นไว้ก่อน เก้าสิบวันเนี่ยนะครับ เราก็ตั้งข้อสังเกตอยู่แล้วนะครับว่ามันจะมีวาระที่มันแทรกเข้ามานอกเหนือจากเรื่องภาษีหรือเปล่าโดยเฉพาะ
อืม ครับ
เรื่องความได้เปรียบใน geopolitics หรือสงครามภูมิรัฐศาสตร์ที่มัน
อ่า ครับ
ตึงเครียดอยู่ในขณะนี้และก็ล่าสุด
อ่า
กรณี การดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองกับนักวิชาการชาวอเมริกัน
อ่า อ่าครับ
ที่อยู่มหาวิทยาลัยนเรศวรใช่ไหมครับ
อ่า
ที่ชื่ออาจารย์พรพอลเชมเบอร์ใช่ไหม
พอ กับ อ่ากับพอแชมเบอร์ฮะ
พอลเชมเบอร์ตอนแรกก็ไม่ได้ประกันตัวสุดท้ายก็ได้ประกันแต่ติดกำไร อี เอ็ม
อ่า
แล้วก็สุดท้ายอัยการสั่งไม่ฟ้อง
อืม
นะฮะเรื่องราวเรื่องนี้ใช้เวลาแค่เจ็ดวันจบ
ครับ ครับ
ท่ามกลางความ
กังขาจากหลายฝ่าย
วิเคราะห์กันว่ามัน หลายฝ่ายแล้วก็มีการวิเคราะห์กันว่านี่มันเป็น คือกฎหมายอเมริกาเนี่ยถ้าถ้าถ้าพลเมืองเขาถูกจับถูกอะไรนอกประเทศเนี่ย
อ่า
เขาจะไม่ยอมเขาจะไม่ยอมให้คนของเขาโดน
ครับ
ครับก็ว่ากันว่านี่จะเป็น เหตุผลหนึ่งที่ อเมริกาวางท่าทีเฉยกับเราหรือเปล่าไม่เจรจา
ครับ อีก
ถ้าเช่นนั้นเนี่ย ก็หมายความว่าเรื่องภาษีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องภาษีอ่ะ
ครับ ฮะ
มันมีเรื่องอื่นบวกเข้ามาแล้วเรื่องอื่นที่ว่าเนี่ยมันเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองแค่ไหนอย่างไร
อ่า
มันเกี่ยวข้องกับตัวคุณทักษิณด้วยไหมเนี่ยสมมุติเราถามแรงๆนะ
อืม ครับ อ่า
ไปโยงเรื่องอู่ตะเภาเรื่องอ่าวไทยเรื่องเชฟรอนหรือเปล่าหรือกงสุลอเมริกันที่เชียงใหม่หรือเปล่าอะไรแบบโอ้มัน
อ่าครับ อ่าครับ อ่า
ผลประโยชน์อเมริกาในประเทศเรามัน
ครับ มันเยอะ
มันเยอะนะครับคุณสุปันครับ
อ่า ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะลืมลืม แต่ก็ผมเองได้คุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านก็สะกิดขึ้นมาอาจารย์ ท่านบอกว่าสุปันจำได้ไหมตอนที่รัฐบาลไทยส่งชาวอุยกูร์ สี่สิบ กว่าคนกลับประเทศจีน กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศถึงก็ออกแถลงการณ์เลยนะ
อืม
สหประชาชาติก็ออก อี ยู ก็ออก เขาบอกตรงเนี้ย
อืม
แล้วถึงขนาดสหรัฐอเมริกาบอกว่าได้ขึ้นแบล็คลิสต์นักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นะครับในการเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาบอกตัวเนี้ยพวกเราลืมๆกันไปหรือเปล่าว่าอาจจะเป็นเงื่อนไขอีกอันหนึ่งที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาเจรจา
อืม
เรื่องของ อ่าในส่วนของเจรจาภาษีการค้า ถ้ายกเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยเนี่ยมันก็จะพุ่งเป้าไปกระทบกับจีน ซึ่งในบทบาทเรื่องของการทูตการค้าการขายที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกตั้งแต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเราก็ถ่วงดุลอำนาจสหรัฐอเมริกาด้วยการ เขาเรียกว่าคบค้ากับจีนมากขึ้น ตรงนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องนี้พูดถึงหนึ่งหนึ่งสองกันเป็นหลักซะส่วนใหญ่อาจารย์มองยังไงฮะเรื่องนี้
จริงๆเรื่องอุยกูร์ก็เป็นประเด็นเปราะบางตั้งแต่แรกอยู่แล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วใช่ไหมประมาณนั้นนะครับ
ครับ ฮะ
อเมริกาเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาขึ้นแบ็คลิสต์ เจ้าหน้าที่หรือหรือคนที่ทำงานการต่างประเทศในกระทรวงต่างประเทศหรือใน
ครับ
ในวงการทูตเนี่ยแต่ว่าเขาไม่บอกว่าใครบ้างนะครับ
อ่า อ่าครับ
อันนี้ก็ถูกตั้งข้อสังเกตนี่เป็นเหตุผลที่รัฐมนตรีต่างประเทศเราเนี่ย บทบาทไม่โดดไม่โลดแล่นหรือเปล่า
อืมครับ
ในเวทีประชาคมโลกใช่ไหมครับอาจจะโดนแบ็คลิสต์ไปด้วยหรือเปล่าหรือแม้กระทั่ง
อ่า
เรื่องการเจรจาภาษีกับอเมริกาเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศไม่ได้อยู่ในทีม
ครับ เออไม่ได้อยู่ในทีมในทีมหลายคนงงมากเลย
ใช่ครับ อ่ามันจริงๆมันมันต้องอยู่ในทีมด้วยนะครับไม่ออกหน้าก็ต้องอยู่ในทีมนะครับแต่ว่ากลายเป็นเรื่องของ
ครับ อืม
รองนายกรัฐมนตรีคลังและก็รัฐมนตรีพาณิชย์ทั้งสองพี่ชัยนะครับ
ครับ
การนี้ก็เป็นปัญหาอยู่ที่มันสะสมมาดังนั้นถ้ากล่าวโดยรวมเราก็ต้องบอกว่า อเมริกาใช้โอกาสนี้เนี่ย
อืม
จัดระเบียบ ความได้เปรียบเสียเปรียบทางภูมิรัฐศาสตร์หรือการรักษาดุลอำนาจของตัวเองในภูมิภาคนี้เนี่ยผ่าน
ครับ อืม
มาตรการทางภาษีเนี่ย
ครับ
สรุปแบบนี้ผมคิดว่าไม่ผิดเสียทีเดียวนะครับ
อืม ครับ อาจารย์ครับพูดถึงคำที่นายกใช้คำว่าดีลลับในการพูดต่อสาธารณะในสถานะของนายกเนี่ย เอาละเราก็ขีดเส้นใต้เรื่องของความไม่น่าจะเป็นหรือความไม่น่าจะใช้ไว้ ถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ยอาจารย์มันมีอยู่จริงไหมดีลลับระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาในเรื่องนี้อาจารย์ในมุมมองของอาจารย์นะครับ
ผมคิดว่ามีนะครับแล้วก็มีตลอดเวลาครับ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าผู้นำเขาก็อาจจะไม่ไม่บอกกันนะของของเราเนี่ยมันเป็นประเด็นเพราะนายกหลุดปากพูดออกมา
ครับ อืม
มันก็เลยเกิดคำถามตีกลับว่ามันเรื่องอะไรดีลลับเรื่องอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเอาละสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลนี่จะต้องพิสูจน์ตัวเองในขั้นตอนสุดท้ายก็คือไปเจรจามาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะดีลลับหรือเจรจาเปิดๆก็ตามเนี่ยนะครับคนไทยได้อะไรบ้างนะครับเราจะกระทบกับสินค้ากี่ประเภทนะครับเราจะเสียโอกาสตรงไหนอย่างไรมีอะไรที่เราต้องปรับตัวมีอะไรที่เราเราเรายังสามารถปกป้องอธิปไตยปกป้องผลประโยชน์ของของคนไทยได้เนี่ย
ครับ ครับ
มันตรงนั้นแหละนะครับเป็นเอาคำเป็นเป็นเป็นผลลัพธ์ทั้งหมดของการพูดคุยเจรจาครั้งนี้นะครับว่าสุดท้ายรัฐบาลมีความสามารถจะรับชัยชนะปกป้องผลประโยชน์ของของประเทศได้หรือไม่นะครับจะดูกันอีกทีขั้นตอนนั้น
อืม อืม ครับ ฮะ
นะครับ
พูดถึงตรงนี้อาจารย์ในเรื่องของดีลลับเพื่อสะท้อนภาพยุทธศาสตร์นะครับทางการเมืองหรือว่าภูมิศาสตร์ทางการเมืองที่ชัดเจนเนี่ยภูมิรัฐศาสตร์ที่ชัดเจนเนี่ยอาจารย์ ตอนนี้ท่าทีระหว่างเรากับจีนและสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราเราควรจะเป็นยังไงฮะอาจารย์
ผมคิดว่าสถานการณ์ในขณะนี้เนี่ยเดิมทีในช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศมาตรการนี้ใหม่ๆเนี่ย
ครับ
กับจีนก็มีการเผชิญหน้ากันอยู่เกือบสองสัปดาห์เนาะ
ฮะครับ
แต่หลังๆวันนี้ก็มีข่าวว่าทางรัฐมนตรีคลังของเอ่อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะมีนัดหมายเจรจากับทางตัวแทนจีนระดับรัฐมนตรีแล้วก็ระดับทูตนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์เร็วๆนี้รู้สึกจะสัปดาห์เดียว
อืม ครับ อ่า
นะครับแสดงว่ามันก็มันก็เห็นชัดว่าสงครามการค้าเนี่ยมันมันรบกันแตกหักไม่ได้ถึงที่สุด
ฮะ
มันต้องผ่านการเจรจาผ่านการพูดคุยนะครับ
อืม
เราก็จะเห็นว่าหลายประเทศก็ใช้วิธีเจรจามากกว่าดังนั้นไอ้สงครามทางการค้าระนาบนี้มันก็ไปมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคุณคุณสุปัน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อเมริกาก็ก็ต้องกลับมาชำเลืองกลับมามองดูตัวเองแหละได้ประโยชน์จริงไหม
ฮะ
ที่ตัวเองคิดว่าจะได้ประโยชน์จากมาตรการต่างๆที่ประกาศมาเนี่ยแล้วก็ที่ประกาศเนี่ยมันบังคับใช้จริงได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเห็นว่าแทบจะ บางทีก็เป็นศูนย์นะนะครับ
ครับ
บางทีประกาศไปแล้วปรับออกออกออกประกาศใหม่อย่างนี้ยกเลิกประกาศเดิมก็จะเห็นว่า
ฮะ
ความแน่นอนไม่มีนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกประกาศที่ประกาศออกมาเนี่ยมันจะบรรลุจุดมุ่งหมาย
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนั่นแนวที่เรียกว่าแนวการค้าเป็น trade war นะครับ แต่ war อีกด้านหนึ่งสงครามที่มันรบพุ่งกันจริงๆเนี่ยมันก็จะเห็นว่า มันไม่ได้เบาลงคุณคุณสุปันถ้าเราย้อนไปดู
อ่า ใช่ครับ
ยูเครนรัสเซียเนี่ยพักยิงสามวันเมื่อวันที่เก้าจะเป็นวันที่ที่การประกาศชัยชนะเหนือเบอร์ลินของกองทัพรัสเซียเนี่ยนะครับ
อ่าครับ อ่า
แต่ว่าที่ปาเลสไตน์อิสราเอลก็ประกาศแหละใช่ไหมครับว่าจะโจมตี
ครับ
อีกระลอกใหญ่
อ่า
จากที่ ทำสงครามปราบฮามาสปาเลสไตน์แบบอย่างหนักเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
อ่า ครับ
รอบนี้ก็จัดกำลังเข้าไปใน ย่าน
ฉนวนกาซา
ปาเลสไตน์หรอฉนวนกาซาเพื่อจะปราบ
เอาเข้าไปในปาซา ครับ
จะปราบปราบฮามาสนะครับ
อ่า
หรือแม้กระทั่งอิสราเอลเปิดศึกด้านกับฮูตีกับ
อ่า
เยเมนเนี่ยใช่ไหมกบฏฮูตีแล้วก็มาล่าสุดแคชเมียร์
ครับ
นี่เพิ่งยิงกันเมื่อคืนเนี่ยนะครับ
ครับ
อินเดียกับปากีสถานเนี่ย สองประเทศมีนิวเคลียร์นะ
อ่าครับ
นะก็ต้องดูว่ามันจะขยายวงไหมอย่างไรฉะนั้นภาพรวมโลกวันนี้มันเป็น มันทั้งเดือดทั้งร้อนอ่ะนะทั้งระกและอุแหละนะครับครับ
อ่า ครับพูดถึงตรงนี้อาจารย์หลายคนบอกว่าถ้าเราจะ ใช้คำที่ว่าเราต้องสามารถยืนด้วยขาตัวเองได้นะครับในการที่จะจัดวางบทบาทของตัวเองในสงครามหรือว่าภูมิรัฐศาสตร์นี้ได้เนี่ยเราต้องพึ่งพาตัวเอง อาจารย์มองเห็นอะไรหรือปรากฏอะไรในการพึ่งพาตัวเองในในในช่วงนี้ของเราบ้างไหมอาจารย์
ใช่ครับ มันมีสองสามประเด็นนะหนึ่งก็คือต้องใช้โอกาสนี้ในการปรับโครงสร้าง เศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจเราเป็นเศรษฐกิจพึ่งพาตลาดภายนอกมากเกินไป
อืม ครับ
นะครับพอเราโดนภาษีนำเข้าแบบนี้เราจึงโอ้โห
ส่วนสุดเลยนะอาจารย์
มืดมนแทบไม่เห็นอนาคตส่วนสุดเลยนะครับดีเขาทอดเวลาไปเก้าสิบวัน
อ่าครับ
เปิดโอกาสให้เจรจากันอันนี้ต้องมาดูว่าเราจะพึ่งพาตลาดภายในอย่างไรนะครับ
อ่า
สองก็คือเรื่องของอำนาจต่อรอง
อืม
ประเทศเราเนี่ย อำนาจต่อรองในเวทีประชาคมโลกเราเราเป็นประเทศเล็กนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องกลับมาดูว่าไอ้จุดได้เปรียบจุดที่เราเป็นจุดเด่นที่เป็นอำนาจต่อรองที่เพิ่มอำนาจต่อรองเราคืออะไร
ฮะ
ต้องมาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในทางภูมิรัฐศาสตร์เราอยู่จุดกลางพอดี
ครับ
ของการปะทะค้าคานกันของสองขั้วอำนาจใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
เราจะ balance ได้ไงต่อนะครับ สามที่ผมเคยพูดไว้ก็คือเรื่องของการ กลับมาดู ภาพรวมทั้งหมดว่าจุดแข็งเราที่ที่ที่อาจอันนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์นะ
ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ที่เรามี
อ่าครับ
วัฒนธรรมการท่องเที่ยว อาหารการกินสุขภาพยาพวกนี้ผมว่าเรายังมีจุดแข็งที่พอจะ อัปเกรดตัวเองเป็นมหาอำนาจ กลางๆที่ ที่มีการท่องเที่ยวที่ดึงดูดชาวโลกได้มีอาหารการกิน ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพอย่างเมื่อวานสื่อเห็นมีการแชร์กันในโซเชียลเยอะเรื่องของ ข้อเสนออาจารย์สุภชัยพนิชภักดิ์ใช่ไหมครับอดีต
อ่าครับ
เลขาธิการ ดับเบิลยู ที โอ และก็อังถัดด้วยเนี่ยท่านก็บอกว่าแทนที่จะไปทำคาสิโน complex เนี่ย ทำ complex wellness complex เรื่องสุขภาพ
อ่าครับ
นะครับส่งเสริมเรื่องสุขภาพโดยเพราะเราจะเข้าสู่สังคมสูงวัยเนี่ย ก็ทำ complex wellness ในแบบภาคละแห่งภาคละแห่ง
อืม
อันนี้สร้างสรรค์และผมว่าเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับ
ครับอาจารย์แวะมาถึงตรงนี้เนี่ยแหมดูเหมือนว่า รัฐบาลจะมุ่งมั่นแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นทางออกหรือลมหายใจ เฮือกสุดท้ายของรัฐบาลในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็คือพร่ำบ่นกันแต่เรื่องต้องมี Entertainment Complex ต้องมี Entertainment Complex นี่ตอนนี้ก็ในส่วนของสสพรรคเพื่อไทยก็พยายามออกมาบอกสังคมว่าคุยแล้วลงพื้นที่คุยแล้วชาวบ้านเขาเข้าใจที่ผ่านมาชาวบ้านเขาไม่เข้าใจเนี่ยผมก็อยากจะถามดังๆเนี่ยอาจารย์ขออนุญาตนะคุณไปคุยกับใครอ่ะ
ใช่ครับ
คุณไปคุยกับใคร
อันนี้ก็เป็นการเมืองมากไปเป็นการเมืองครับ
อ่า ครับ นี่ก็คือเรื่องหนึ่งอาจารย์มีการมองกันหนึ่งว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่า ประเทศไทยเราเนี่ยส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าเติบโตจาก การลงทุนจากภายนอกซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นจากทุนสหรัฐอเมริกาทุนอเมริกาเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จับมือกับทุนเก่าหรือว่าทุนทรัพย์สิน แล้วก็ขยายโครงสร้างทางเศรษฐกิจมาแต่ก็บอกปัจจุบันมันเปลี่ยนละมันเปลี่ยนผ่านไปสู่ทุนจีนแต่คราวนี้ทุนจีนเนี่ยเท่าที่สืบไปเท่าที่มีมีข่าวออกมาแล้วเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจีนเทาหรือว่าในส่วนของทุนจีนที่เข้ามาลงทุนแล้วเขาทำแบบครบวงจรเราแทบไม่ได้อะไรเลยได้แต่สูญเสียทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ถูกกดขี่แรงงานรวมไปถึงโควต้าในการส่งออกในนามของประเทศไทย อาจารย์มองตรงนี้อย่างไรฮะแล้วคิดว่ามันควรจะปรับยังไงครับอาจารย์
เพราะว่าเรื่อง ทุนจีนเทาเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่เวลาเราพูดเรื่องนี้กันเนี่ย เราไม่เห็นสเกล ไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะคุณสุปังว่ามันมีเม็ดเงินเท่าไหร่
ครับอืม อืม
และกระบวนการนี้โฉมหน้ามันไปโยงกับธุรกิจอะไรบ้าง
ครับ
ตอนนี้เราได้ยินจากเดิมเราได้ยิน สี่ห้า ปีที่เราพูดเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญ
อ่าครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้กลายเป็น
อ่า
รับเหมาศูนย์เหรียญ
ครับ
ใช่ไหมครับเป็นเรื่องของของเอ่ออะไรล่ะ รับเหมาศูนย์เหรียญเรื่องแถว อี ซี แถวระยองเห็นไหมก็เอ๊ะมีบริษัทจีนก็มา
อ่าครับ
ทั้งทำหินทำปูนทำคอนกรีตทำเหล็กเองเนี่ยใช่ไหมครับก่อสร้างศูนย์เหรียญอะไรพวกนี้นะ
อ่า ครับ
สเกลของทุนเทาเนี่ยทุนจีนเทาที่เรียกกันเนี่ย มันใหญ่ขนาดไหนเนี่ยผมว่ารัฐต้องจำลองภาพนี้ออกมาให้มันชัด
อืม
นะครับแล้วถ้ามันสืบสาวได้ว่าเอ๊ะมันไปโยงกับคนในรัฐบาลจีนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องคุยกับทางการจีนโดยตรง
ครับ อ่าครับ
นะครับเพราะว่าเรื่องจีนก็มาสวมสิทธิ์คนไทยก็เป็นกลายเป็นปัญหาที่อเมริกาจับจ้องนะ
ฮะ
แล้วก็เล่นงานเราเพื่อตีกระทบชิ่งไปที่จีนด้วย
ครับ
เพราะบริษัทหลายอย่างคนจีนเป็นเจ้าของใช่ไหมครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ครับเรื่องทุนเทานะครับ
ครับโอ้วันนี้ขอบคุณมากอาจารย์จากดีลลับที่ควรจะพูดหรือไม่พูดในสาธารณะจนสู่เรื่องของ องค์คาพยพเครือข่ายว่าด้วยเรื่องของการเจรจาการค้าไทยกับสหรัฐอเมริกา วันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์มากครับขอบพระคุณครับที่มาร่วมรายการครับ
ครับขอบคุณครับคุณสุปันครับสวัสดีครับ
กับนั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุริยะใส กตศิลาคณบดีวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้ นะครับได้เรียนรู้อะไรเยอะเลย เรื่องของภาวะผู้นำกับกาลเทศะในการสื่อสาร รวมไปจนถึงการปรับตัวของไทย ในช่วงสงครามภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของการค้าการลงทุน เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าผมจะพาแฟนๆรายการไปพบกับ โรคแอนแทรกซึ่งตอนนี้ระบาดอยู่ที่อำเภอดอนตาล นะครับจังหวัดมุกดาหารแล้วก็กรมควบคุมโรคแล้วก็องค์กรสาธารณสุขในท้องถิ่นเขาเฝ้าระวังแล้วก็ประกาศล็อกพื้นที่ นะครับในการที่จะไม่ให้มันเกิดการแพร่กระจายสาเหตุความเป็นมาทำไมแพร่กระจายแล้วเจ้าโรคแอนแทรกเนี่ยมันคืออะไรเอาละเราพักกันสักครู่ครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus